นี้คือวัด กระรอกกมารสี กระรอกกมาร
ไม่ครับไม่มีงานก็เลยไม่มีงานก็เลยสวย ไม่มีงานก็เลอะเทอะเหมือนกัน มีแต่น้ำหมากเหมือนกัน ไม่จัดงานนะขณะจัดงานนั้นได้แค่นี้เอง
อ๋อ
ถ้าบ้านเราโอ้โหจะจัดงานแล้วก็
ได้ เอ้นี่ก็บ้านคุณผู้ชมเหมือนกัน
ไม่ใช่แล้วเราเป็นคนไทยเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดู เดี๋ยวเราไปดูเจดีย์ด้านโน้น ไปดูเจดีย์ด้านโน้นมาปะ
เขาไม่ให้ใส่รองเท้าเดินไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ใส่รองเท้าเดินเนาะ
ไม่ให้ใส่รองเท้าครับ
ไม่ใช่เขาให้ใส่รองเท้าเดินแบบนี้
ต้องถอดรองเท้าเลยครับต้องถอดรองเท้าเข้าเขตเพื่อให้ถอดรองเท้าเลยครับ
ตั้งแต่นี้เลยอ่ะ โอ้
นู่นเลยครับนู่นเลยนู่นถ่ายรูปนู่นเลย
เออ
นี่
เออ
ขโมยไปได้เลยแต่พม่าสมัยก่อนชอบขโมยรองเท้ากัน
แม่ถอดตรงนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ก็ของดีๆก็แน่
เขาให้ถอดรองเท้าเข้าเขตวัด
You all are not we don't exist
เข้าเขตวัดนะคะ เข้าเขตวัดต้องถอดรองเท้าไว้ ตรงนี้เลยนะคะ
Go that area. All of you.
อย่าเดินเลยมากก็ถอดรองเท้าแบบนี้
ไม่เดินได้
แล้วไม่ไปหรอก
Here, madam, we don't excuse you. Take off your shoes.
โอเคโอเค I see.
It's a pagoda area. No?
Yeah, I know. I see.
You obey our decision. We don't excuse no one.
วัดที่เขาถือเคร่งมาก อันนี้อาจจะเป็นช่วงพักกัน
ไปเลยป้าก็ไปเลยป้าก็ไปถ่ายทางนู้น
เจดีย์ตรงนู้นจะสวยมากนะเดี๋ยวบ้านเดินไปถ่ายนะ